อ้ายมันก็แค่ซ้อมไงทุกคนเมื่อกี้อะอือหืออ๋อ โอ้โหพี่ริต้าเชื่อใครได้ไหมไปไปก่อนดิใครก็ได้ไปก่อน <laughs> พี่ริต้าฉลาดหน่อยค่ะเดี๋ยวนี่ว่าพี่ริต้าเหรอคะหนึ่งบวกหนึ่งได้สิบเอ็ดค่ะพี่พี่ริต้าฉลาดหน่อยค่ะโอเคค่ะได้เลย ว้าย อ้ายอะไรเนี่ยอันนี้คือเราต้องใจเย็นอ้ายอะไรอ่ะ I got nothing to lose เอฟ ซี คือรอจนแบบเหงือกจะแห้งแล้วนะคะน้องบอกขอไปกินเป๊ปซี่แป๊บหนึ่ง ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่อง Rita Kitcat แล้วนี้นะคะเรากลับใหม่แล้วเกม Roblox นั่นเอง map ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะชื่อ map ว่า Obby Creator นะคะแล้ววันนี้เนี่ยพี่ริต้านะคะจะมาเล่น map ที่ เอฟ ซี สร้างนะคะซึ่งชื่อหอคอยของมันนะคะชื่อว่า Hot Rainbow Pastel Tower นะคะก็คือหอคอย Rainbow Pastel นะคะสุดหัวร้อนนั่นเองนะคะซึ่งก็ไม่รู้ว่าครั้งนี้จะหัวร้อนยังไงนะคะแต่ครั้งที่แล้วเนี่ยที่เป็นเป็น Hot Kit Kat Tower ใช่ไหมหอคอยครอบครัว Kit Kat สุดหัวร้อนอันนั้นก็คือหัวร้อนมากหัวร้อนจริงๆนะคะใครที่ยังไม่ดูเนี่ยกลับไปดูได้เลยนะคะคลิปเก่าหัวร้อนมากจริงๆนะคะแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าวันนี้พี่ริต้าเนี่ยจะสามารถผ่านด่านเอ่อด่านหอคอย Pastel Tower นะคะสุดหัวร้อนสุดอรหันต์อันนี้ไปได้หรือเปล่านะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะโอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าไปโอเคไปกันค่ะไปกันเลยนี่นะคะไหนดูซิมีอะไรบ้างเหมือนเพิ่งเสร็จใหม่สดๆร้อนๆจากเตาเลยนะคะนี่นะคะไหนชมหน้าผู้สร้างแมปนะคะคือสามคนนี้นะคะน่าจะเป็นมินนี่มะนาวแล้วก็โทมัสหรือเปล่าคิดว่านะคะว้ายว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 ายมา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 กันไปกันไปกันเอาไอด้าไอด้าหนูเปลี่ยนตัวละครเหรอลูกหูจำแทบไม่ได้เลยนี่คือไอด้าเนี่ยนี่นะคะโอ้โหสวยจังเลยนี่นี่นี่ไอ ไอ ดีอยู่ข้างบนนะคะสามเก้าสองหนึ่งแปดห้าเจ็ดห้าหนึ่งสี่เอ่อ sharp สามนะคะใครที่อยากไปเล่นเนี่ยก็ไปเล่นกันได้เลยนะคะเข้ามาใน map Obby Creator นะคะตรงนี้นะคะก็จะมีที่นั่งนะคะเป็นที่นั่ง rainbow ให้เราด้วยนะหรือว่าน้องๆตั้งใจอยากให้พี่ริต้าเปิดคลิปตรงนี้หรือเปล่าแต่พี่ริต้าไปเปิดคลิปตรงนั้นว้ายน้องไมค์คิดแคทมาเหรอพี่ริต้าขอไปนั่งกลางนะคะอ้าวทำไมนั่งไม่ได้เอานี่เก้าอี้หลอกเหรอนั่งไม่ได้อะน้องนั่งค่ะเดี๋ยวพี่ริต้าจะอ่านนะคะว่าว่ามีใครบ้างนะคะนั่งนะคะแต่แต่เก้าอี้สีเขียวมานั่งไม่ได้อะเอาเจ้าของแบบมาดูหน่อยนะคะนี่นะคะวันนี้นะคะคนที่จะมาเล่นกับเรานะคะก็มีน้องเอเชียน้องไมค์นะคะน้องใบเฟิร์นแล้วก็มีน้องเทนนี่น้องวินนี่นะคะ แล้วก็มีลาล่ามะนาววินเทอร์ออมออร่านั่นเองนะคะซึ่งกำลังสู้ชีวิตกับเก้าอี้อยู่นะคะเพราะเก้าอี้สีเขียวมันนั่งไม่ได้นะคะโอ้โหเกือบดีอยู่แล้วเชียวนะพี่ลิต้าคิดถึงน้องไม้มากทุกคนนี่มีใครจำน้องกล้วยได้ไหมน้องไม้เขาเป็นเอกลักษณ์มากเลยความกล้วยของเขานะคะน้องเนี่ยหายไปประมาณสิบทศวรรษนะคะแต่ว่าตอนนี้ได้ทำการกลับมาแล้วนะคะก็ดีใจมากกับการกลับมาครั้งนี้ของน้องไม้นะคะโอเคมาไปเราไปเล่นกันเลยดีกว่าไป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 ไม่ต้องมานงมานั่งเลยเอ้ยแต่นั่งได้แล้วนี่เออแต่ไม่เป็นไรเออนี่ก็คือมีการแก้ไขแบบกันแบบสดๆร้อนๆตรงนี้เลยนะคะนี่ ตรงนี้นะคะก็จะมีเป็นขนมโตเกียวเหรอเอยไม่ใช่นะคะคืออะไรก็ไม่รู้นะคะเป็นเลข zero นะคะแล้วก็มีอุโมงค์สีรุ้งมหาภัยด้วยนะคะไปไปเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าไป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 น้องไม้ไปกันพี่ริต้าคิดถึงน้องไม้ในสิบแปดญาตินะของสิบแปดยุทธภพค่ะแบบว่าไม่เคยอ้ายมันก็แค่ซ้อมไงทุกคนเมื่อกี้โทมัสบอกรอด้วยและเราไม่ได้นั่งค่ะไม่เป็นไรค่ะเมื่อกี้พี่ริต้าไม่ได้ทำอะไรมากบนเก้าอี้นะคะคือมันมองไม่เห็นนะมันติดข้างบนไหนดูซิว่าแมปเนี้ยมันจะหัวร้อนแค่ไหนหลังจากที่ครั้งที่แล้วนะคะค้นพบว่าหัวร้อนมากๆเลยนะคะจริงๆพี่ริต้าว่าพี่ริต้ารีบไปไม่เป็นไรทุกคนใจเย็นนะคะทุกคนใจเย็นนะคะชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมออ้าวอะไรอ่ะทำไมมันล่องหนนะเมื่อกี้ไม่เป็นไรนะคะชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอถึงตอนนี้นะคะเรายังไม่ผ่านแต่เดี๋ยววันข้างหน้าเราก็จะผ่านไปได้นะพี่ริต้าว่าเราอย่ารีบค่ะดูถ้าเรารีบเนี่ยเราก็จะตกนะคะเนี่ยอย่างตรงเนี้ยคือไปยังไงใครก็ได้ไปให้ดูหน่อยสิไปให้ดูหน่อยอ่ะออร่าไปก่อนเลยออร่าไปก่อนเลยอ่าอย่างนี้นี่เองฮึบอ่าอย่างนี้นี่เองแล้วไปไงต่อคะโอ้โหใบเฟิร์นอ่ะอือ อ๋อ โอ้โหดีนะที่แมปมันชนกันไม่ได้ไม่งั้นหัวร้อนจริงด้วยอันไหนคะอันนี้เปล่าลาล่านำหน่อยลาล่า ลาล่าอย่าใจร้ายกับเราสิลาล่า อ้าวตกเลยลาล่า ช่วยด้วยลาล่าบอกหนูก็จำไม่ได้เหมือนกันค่ะมะนาวบอกไปเองค่ะใครก็ได้นำไปหน่อยสิ พี่ริต้าผ่านแน่ค่ะทางนี้โอ้โหผ่านแน่ไงเนี่ยลาล่าลาล่าหนูจำไม่ได้เหรอลูกว่าหนูไปยังไงอะลาล่ากลับมาหน่อยลาล่าช่วยหน่อยลาล่าหนูต้องจำได้นะลูกว่าหนูไปยังไงอะลาล่า ไปทางพี่ลาล่าค่ะโอ้ เออไอ้เอ้าเฮ้ย what what คืออะไรเดี๋ยวพี่ริต้าตกได้ไงอ้าวอ้าวอ้าวอะไรเนี่ยหูต้องขึ้นใหม่เลยอะเออตกได้ไงอะน้องออน้องออมนะคะมีการบอกหวานหยานนะไม่หาแล้วทำไมไม่เห็นบอกพี่ริต้าบ้างว่าหยานนะตอนนี้นะคะมินนี่นะคะเป็นสัมภเวสีมาล้อเลียนพี่ริต้าอยู่นะคะพี่ริต้ารีบไปก่อนน้องเขานำกันไปแล้วนะคะเดี๋ยวพี่ริต้าจะตามเขาไม่ทันกันนะคะ โอ๊ยตอนนี้พี่ริต้าเป็นคนเดียวที่อยู่ข้างล่างนะคะเขาอยู่บนกันหมดโห น้องอ่ะนี่พี่ริต้าโดนหลอกอ่ะเนี่ยพี่ริต้าอุตส่าห์ไปทางลาล่าแล้วยังโดนลาล่าหลอกอ่ะเนี่ยมันคืออะไรอ่ะเมื่อกี้ทำไมพี่ริต้าตกแล้วลาล่าไม่ตกอ่ะทำไมอ่ะทำไมอ่ะโลกนี้มันคืออะไรอ่ะนี่ไอด้ากลับมารับพี่ริต้าด้วยไหนไปทางไหนนำเซนำไปเลยเนี่ยทำไมทำไมพี่ริต้าตกอ่ะอ้าวโอ้แล้วทำไมตอนแรกพี่ริต้าตกอ่ะเกิดอะไรขึ้นคือมีคนแกล้งเหรอน้องบอกว่าทางนี้ค่ะพี่ริต้าเชื่อใครได้ไหมไปไปก่อนดิใครก็ได้ไปก่อน <laughs> ไปเลยไปเลยไปเลยเราไม่ไว้ใจใครนะเราไม่เชื่อใครใจใครไปเลยไปเลยใครก็ได้นำหน่อยไปเลยอ้าวออร่าอ้าวออร่าไปทางนั้นได้อ้าวแล้วไหนบอกทางนี้อ้าวน้องบอกมาสิคะทางนี้อ้าวกลายเป็นไม่มีใครเชื่อเลยนะคือ อ้าวเฮ้ยทำไมพี่ริต้าตกอ่ะทำไมอ่ะทำไมอ่ะพี่ริต้าอยากรู้เหตุผลน่ะพี่ริต้าเดินไม่มองค่ะคืออะไรอะไรคือพี่ริต้าเดินไม่มองอ่ะพี่ริต้าไม่เข้าใจมันดาบอกพอพี่ริต้าเป็นผู้ถูกเลือกให้ตกไม่จริงค่ะทำไมทุกคนถึงไม่ตกแล้วทำไมพี่ริต้าถึงตกอยู่คนเดียวแล้วพี่ริต้าเดินไม่มองตรงไหนตรงไหนที่พี่ริต้าต้องมองไม่จริงอ่ะพี่ริต้าโดนแกล้งค่ะทุกคนไหนอ่ะพี่ริต้าเดินแล้วพี่ริต้าต้องมองอะไรเหรอจริงๆแล้วมันล่องหนครึ่งทางค่ะครึ่งซ้ายหรือครึ่งขวาโอ๊ยครึ่งซ้ายหรือครึ่งขวาละประเด็นอ๋ออย่างนี้นี่เองแล้วนี่น้องเดินครึ่งไหนอ่ะอ๋อเดินครึ่งขวาเหรอครึ่งไหนอ่ะ ช่วยด้วยเทนนิสเทนนิสนำเป็นครึ่งซ้ายไปนะคะโอ้ ตกอยู่คนเดียวปะโถ โหเลยเราโอ้โหแล้วตรงนี้อย่างหินเลยอ่ะฮึบโอ้โอเคมาแล้วค่ะไม่ต้องแกล้งฮ่าฮ่าฮ่าอันนี้คือไปไงโอเคโอเคเราเรารีบตามตามเขาไปดีกว่านะฮะอันนี้คืออะไรหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองเอ้า what อะไรอ่ะหนึ่งบวกหนึ่งไม่ได้เท่ากับสองเหรอเอ้านั้นพี่ริต้าต้องถอดสมการใช่ไหมนี่พี่ริต้าผิดเหรอแล้วตายอยู่คนเดียว checkpoint ก็ไม่มีอ้าวคืออะไรอ่ะแล้วหนึ่งบวกหนึ่งมันเท่ากับเท่าไหร่ทุกคนถ้าหนึ่งบวกหนึ่งไม่เท่ากับสองแล้วมันเท่ากับเท่าไหร่อันนี้คือแบบ serious question เลยอะอะไรอะคือหรือว่าไปทางไหนก็ไม่ได้แล้วทำไมพี่ริต้าตายอยู่คนเดียวอะโลกนี้มันไม่มีความยุติธรรมให้กับพี่ริต้าค่ะทุกคนโอ้โหและอันนี้มันครึ่งทางเนี่ยไอ้ตรงนี้มันก็ผ่านยากอยู่แล้วนะฮะ ไปเจอตรงนู้นนี่ก็ตุเย่วาตานาเบะไอโก้นะไปกันยังไงอะไม่ทราบว่าน้องๆไปกันยังไงอ๋อน้องไปกันอย่างนี้เลยทำไมหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสิบเอ็ดอะ Do you like eating chicken นะคะบอกว่าชอบกินไก่ไหมนะฮะ Yes I like to eat อะไรอะ Don't like to eat เหรอเราเข้าไปทางนี้ปะใช่ใช่ใช่ Yes I like อุ้ยมีคนตายด้วยอะใครตายไม่รู้อะสู้ๆนะฮะอันนี้คือสีขาวก็คือโดนไม่ได้เหรอเอ้าอ๋อมันมีเลือดมันมีเลือดมันมีเลือดเราเออฉลาดมากน้องเราต้องไปทางนี้เราถึงจะไปได้ก็ได้มันจะได้ตกไปตรงฮึบนี่อ่าฉลาดมากฉลาดมากหมายถึงพี่ริต้าเนี่ยฉลาดมากฮึบนี่รักไก่นะคะรักไก่โทมัสบอกพี่ริต้าว่าไงคะพี่ริต้าฉลาดหน่อยค่ะเดี๋ยวนี่ว่าพี่ริต้าเหรอคะหนึ่งบวกหนึ่งได้สิบเอ็ดค่ะพี่พี่ริต้าฉลาดหน่อยค่ะโอเคค่ะได้เลย ว้าย อ้าย อะไรเนี่ย น้องไม้ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวพี่ริต้าขึ้นไปเป็นเพื่อนน้องไม้บอกหนูสุดจะทนกับคนอย่างแบบนี้แล้วค่ะไม่ไหวแล้วนะหัวร้อนไม่ไหวนะฮะโอ้ยเนาะ คนบ้านเฮา ให้โศกให้น้ำให้มังให้ตืดดืดตืดดืดอ้ายตกอีกแล้ว แล้วตกเพราะตัวเองด้วยนะคะไม่ต้องไปโทษอะไรเลยนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะยาวสักประมาณแปดสิบปีนะคะประมาณแปดทศวรรษเนี่ยก็ก็ยังผ่านไม่ได้นะคะทุกคนไม่ทราบว่าพวกคุณมีทางลัดไหมฮะคือขี้เกียจขึ้นมากๆตรงนี้ตรงนี้มันไม่ยากเลยนะคะแต่เราก็แค่ขี้เกียจขึ้นมันไม่ยากแต่เราก็ตกมาหลายรอบแล้วเนี่ย what อะขอทางลัดหน่อยดิใครก็ได้สร้างทางลัดให้พี่ลิต้าทีเสียเวลาที่เป้งเลยสวัสดีค่ะไอด้าไอด้าเปลี่ยนตัวแล้วพี่ลิต้าจำไม่ได้เลยอะพี่ลิต้าคิดถึงไอด้าตัวเดิมไอด้าบอกว่าจิตใจพี่ลิต้าที่ก็จะให้หนูใส่ชุดเดิมๆไปสิบปีไม่อาบน้ำอาบท่าเปลี่ยนเสื้อผ้าบ้างเลยเหรอคะเฮ้ยพี่ลิต้าไปไม่ได้ตรงเมื่อกี้พี่ลิต้ามีปัญหาหลายรอบมากเลยอะไอด้าบอกหนูก็มีปัญหาเหมือนกันค่ะโอเคค่ะมีปัญหากับพี่ลิต้าด้วยแหละให้หนูใส่ชุดเดิมๆก็พี่ลิต้าคิดถึงไอด้าชุดเดิมอะยิ่งแบบไอไอด้ายุคบุกเบิกอะที่ใส่มงกุฎดอกไม้อะยิ่งยิ่งคิดถึงเลยตอนนี้พี่ลิต้าแบบจำไอด้าในมุมนั้นไปแล้วพอเปลี่ยนชุดปุ๊บพี่ลิต้าก็คือจะจำน้องไม่ได้แล้วนะว่าแต่ตรงนี้พี่ลิต้าจะไปยังไงอะเนี่ยพี่ลิต้าเขาไม่หัดรักไก่แต่เรารักพี่ลิต้ามารักไก่ไงอะเฮ้ยสอนวิธีรักไก่หน่อยดิพี่ลิต้าไม่เอาแล้วพี่ลิต้าไม่อยากมาใหม่แล้วมันรักไก่ยังไงอะพี่ลิต้ารักแท้ค่ะคืออะไรเนี่ยไปไงอะไปรักไก่ยังไงอะใครรู้แล้วช่วยบอกทีนะคะพี่ลิต้าไม่ไหวแล้วนะคะไปไงอะตรงนี้มันรักไม่ได้บอกกับตัวอ่า ค่อยๆโอเคไป ตรงนี้พี่ลิต้าจะล่วงไหมสิบเอ็ดนะคะแล้วก็ yes I like to eat แล้วไงต่อโอเคไม่มีอะไรยากสำหรับเราเออเออโอเคแล้วเมื่อกี้เราไปตายได้ไงเอ่ยเนี่ยไปไงอะเฮ้ยไปไงอะมันต้องกลับกลับจังหวะดีๆมากๆเลยอะโอ้โห ดูน้องตายกันเป็นแถบเลยอะมินนี่บอกดูนะคะดูไงอะโอ้ยช่วยด้วยไปไงอะน้องๆแต่ละคนบอกกว่าจะผ่านคือตรงนั้นอะไม่ยากยากยากที่บล็อกแรกพี่ริต้ามองนะคือน้องๆคือแบบรอหน้าตารออย่างมีความหวังมากคือทำไมน้องๆผ่านกันได้แล้วคือรอแต่พี่ริต้าคือน้องๆมี checkpoint กันเหรอทำไมพี่ริต้าไม่มีเฮ้ยเฮ้ยไปได้แล้วไปได้แล้วอ้ายอ้ายนิดนึง อยากให้มี checkpoint ยังเลยไม่อยากมาใหม่เฮ้ยแต่ใกล้ถึงแล้วปะเหมือนจะใกล้แล้วเดี๋ยวดูน้องไปทีละคนก่อนแล้วบันไดนี่มันยากยังไงอะแปลว่ามันไม่มีอะไรคะเห็นนะพี่ริต้าไปก่อนอ้าวเดี๋ยว เดี๋ยว คืออะไรอะโลกนี้คืออะไรอะน้องบอกวายพี่ริต้าตก พี่ริต้าบทคำสีวาวนะ คือไม่รู้จะพูดยังไงดีนะคะพูดไม่ออกกันเลยทีเดียวเชียวนะคะมันคือความกากของพี่ริต้าเองนะคะที่แค่นี้ก็กะระยะโอ้โห ขอทางลัดค่ะมินนี่บอกว่าสร้างบันไดเลยขี้เกียจรอเหมือนกันดีมากค่ะเยี่ยมนั่นแหละค่ะนี่แหละค่ะเยี่ยมเย้ ฮู้ฮู้ ขนาดขึ้นบันไดยังตกเลยอะ ฮู้ฮู้ฮู้ Stay in the middle like you a little โอ้ยอะไรเนี่ย เอออะไรอะทุกคน คือไม่ว่าพี่ริต้าจะไปยังไงอะก็ติดปัญหาไปหมดเลยอะอันนี้คืออะไรอะคืออะไรคืออะไร อันนี้คืออะไร คือเราต้องไปตรงนี้อีกเหรอ โอ้โห อ่ะได้ ได้ เอาเลย Stay in the middle like you a little นะฮะ ได้ไปตรงนี้ใหม่ก็ได้ อ๋อ จะให้พี่ริต้าไปไป เอ้า มันมาแล้วนี่ เอ้า มันบันไดหรรษามันมาแล้วอะแต่มันเพิ่งมา ไม่เป็นไรเอาขึ้นไปเองขึ้นไปเรื่อยเอง โอ้โห สภาพนะคะวายไปหนาววายพี่ริต้า Stay in the middle like you a little over the middle อ่าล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 าเอาไป say back you did no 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 take it นะคะมาแล้วทางลัดแล้วพี่ริต้าสงสัยว่าทำไมพี่ริต้าถึงตาย พี่ริต้าต้องไปอยู่ตรงมุมมุมใช่แล้วก็ โอเค อ๋อบันไดมันหายนี่เองความยาก โอเค น้องๆบอกหนูรอจนโอ้โหอ้าวแล้วน้องไมค์คีแคทอ่ะ อ๋อ น้องไมค์คีแคทไปรอตรงนู้น โอเค โอเค ตรงนี้ไม่มีอะไรยากเนาะ อันนี้คือเราต้องใจเย็น อะไรอ่ะ I got nothing to lose เอฟ ซี คือรอจนแบบเหงือกจะแห้งแล้วนะคะ น้องบอกขอไปกินเป๊ปซี่แป๊บหนึ่ง ตอนนี้พี่ลิต้ากำลังตามตูดไอด้าไปนะคะ ไอด้าบอกหนูเหนื่อยใจจัง พี่ลิต้าก็เหนื่อยใจเหมือนกันฮะ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงกับโลกใบนี้ดีนะคะ โอเค มันล่องหน โอ้ พี่ลิต้ากลัวมันหาย กลัวจะรอไม่ได้ ก็เลยไป โอเค ไม้นำเลยฮะ น้องไม้ขี้แค่แห่นะคะ พี่ลิต้าขอเดานะคะ ว่าไอ้ตรงข้างๆเนี่ยคือโดนไม่ได้น่าได้ยินเสียงไหมฮะ ได้ยินเสียงไหมฮะ อ้าวไปยังไงเนี่ย แล้วดูเขาพี่ลิต้าซะก่อน เขาพี่ลิต้าก็ยาวซะขนาดเนี้ย โอ้โหทำไมรูมันเล็กขึ้นเรื่อยๆเฮ้ยพี่ลิต้าได้ยินเสียงเอื้อเอื้อเอื้อคืออะไรอะทำไมมันมีเสียงเอื้อกลับมารับหน่อย คืออะไรอะโทมัส ไม่ โทมัสเป็นผู้สร้าง ไม่เอานะ ใครก็ได้กลับมารับเธอที่ไปอะ โอเค โอ้ยลุ้น น่าจะใกล้ถึงแล้วหรือเปล่า ไออันนี้ขอเดาว่าสีขาวๆคือโดนแล้วไปไงอะอ๋อ มันมีเลือด โอเค นั้นก็รอเลือดอยู่ตรงนี้แหละ เราจะรอเลือดเพิ่มอยู่ตรงนี้นะคะ เราจะไม่เสี่ยง เราจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ โอเค พี่ลิต้าว่าต้องไปแล้ว น้องบอกว่าหนูทำตัวอย่างให้สามสี่รอบคืออะไร คือเราจะมาเกิดตรงนี้ไหมอ่ะ พี่ลิต้าอยากเห็นคนอื่นเขามาเกิดตรงนี้กัน พี่ลิต้าอยากเกิดตรงนี้บ้าง อึ๊บ โอเค นี่พี่ลิต้าไม่เสียเลือดเลยด้วยฮึบ โอ้โห ทุกคนมีเลือดด้วย ไปไปไปเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูน้องทำไมว่าพี่ลิต้าสู้ชีวิตทำไม เออบอกไปเลยค่ะพี่ลิต้าทำได้โอเคพี่ลิต้าไม่เชื่อใจใครทางนางนั้นนะคะ ตอนนี้โอเคงั้นพี่ลิต้าไปเลยแล้วกันฮึบนี่นะคะน้องบอกจะถึงแล้วค่ะสู้ๆโอเคโอเคว้ายมีคนตกด้วย มันไกลใช่ป่ะตรงไกลต้องคำนวณระยะทางให้ดีอ่าตรงนี้คืออะไรเอ่ยไอด้านะให้ไอด้าให้ไอด้านำ I got nothing to lose อาโจวาคือตาโกราตาตาตาโอริมชิมจังราตาตาตา โอ้โห อย่างไกลเลยอะ Say น้ำนี่นะ like you a little นี่เรามาถึงตรงนี้เลยเหรอโอ้นะนะนะก็น้องก็รอไปอีกสักแปดล้านปีแล้วกันนะคะ คือเป็นโอเซดิโดอ้าวทำไมน้องไปได้อะอ๋อ ไปฝั่งนี้ โอ้โห พี่ริต้าก็สู้ชีวิตมาตั้งนาน รักไก่ได้ก็ไม่บอก แต่พี่ริต้าได้เสียง เออ เออ กันบ่อยมากเลยฮะ เออเออกันเยอะมาก เฮ้ยมันไดมันมาถึงตรงนั้น เกินเบอร์มากเลยอะตลกอะทำไมบันไดมันมาถึงตรงนั้นเลยอะพี่ริต้าลงไปลงลงลงไปเล่นใหม่ดิ ถ้าบันไดมันจะถึงตรงนั้นเลยนะ อ่า เซนามิราอันนี้คือไปยังไงเออน้องบอกว่านี่บันไดค่ะ ไม่ต้องกลัว โอเค มีบันไดไม่ต้องกลัว เออเซโอ้โหทำไมมันห่างขนาดเนี้ย อ่า มีน้องมีการขยับเข้ามาได้ไหมนั่นนะฮะฟึบอันนี้คือ guess the door นะฮะ เราต้องเดาประตู ซึ่งมันลักไก่ได้ไหม ไม่ได้ แต่นี่คือใกล้จะถึงแล้วอะอันนี้คือด่านสุดท้ายแล้ว ลาล่าอย่า เอ้า ลาล่ารู้เหรอ ลาล่าเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดเหรอ ลาล่าจะเข้าประตูนี้ในแง่แง่เลยอะใครก็ได้เป็นหมายอกไก่พี่ลิต้าไม่ใช่หมายอกไก่ พี่ลิต้าเดินเข้าไปเลย ตรงนี้ค่ะมะนาวบอกอันนี้ ไม่เชื่อ ไม่เชื่อแต่ลาล่ามุงมุงอยู่ประตูเนี้ยพี่ลิต้าก็มีความเป็นไปได้ แต่ใครก็ได้ไปหน่อยสิใครก็ได้ที่ไม่ใช่พี่ลิต้า น้องบอกอันนี้อันนี้เราต้องเชื่อไหมโอ้โหวินเทอร์โอ้โหโทมัสบอกอันนี้หนูไม่โกหก ไม่โกหกอะไรแล้วน้องตายได้ไง เมื่อกี้น้องตายเห็นนะโทมัสโทมัสบอกอันนั้นเสียง reset พี่คิดอะไรมาก ไม่ได้เสียง reset ตัดภาพไปนะคะ เมื่อกี้มีคนตายจริงๆ พี่ลิต้าว่าเก้าเก้าทำไมต้องสงสารเทนนิสด้วยข้างในมีอะไร เลยเฮ้ย นี่ไง เฮ้ย เราเข้าเข้าไปดูข้างในได้ เอาเมื่อกี้มีน้องเข้าไป วินเทอร์บอกอันนี้ค่ะพี่สิบแปดจริงเหรอ ไม่มีใครตุย ฮึบ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ I got nothing to lose ไม่เป็นไรนะ เราก็แค่ไปใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ บันไดก็สูงสูงโทมัสบอกว่าตกใจไหมคะ ตกใจอะไรเอ่ย ไม่เห็นมีอะไรเลย ตกใจอะไรอ่ะ เออ แล้วนี่เราต้องมาสู้ชีวิตกับบันไดนี่ด้วยเหรอคะเนี่ย ไป เราก็แค่ไปใหม่นะคะ ตกลงแล้วมันเป็นเป็นประตูไหนกันแน่ เหลือประตูไหนโทมัสบอกเก้าสิบค่ะไปได้ เหลือเก้าสิบปะ เอ้า ตายทุกประตูอ่ะคืออะไรอ่ะ แล้วพี่ริต้าก็ไม่เข้าใจ แล้วบันไดก็ไม่มีอ้าว แล้วพี่ริต้าขึ้นไปไงเอ่ย เออ นั่นดิ แล้วพี่ริต้าขึ้นไปไงเอ่ย หนูพวกหนูลบบันไดเนี่ย น้องบอกทักษะความสามารถเหรอ เริ่มใหม่อะเหรอ น้องบอกว่าเล่น obby ไงคะ นี่พวกน้องตลกกันป่ะเนี่ย โอเค ได้ ตอนนี้พี่ริต้าผ่านเข้ามาได้แล้วนะคะ ก็คือ ก็คือวิธีการเนี่ย ก็คือเราจะต้องกดซูมเข้าไปอย่างนี้ แล้วถึงจะ กดประตูเข้ามาได้ เอ้า โทมัสบอกบั๊กค่ะ หนูลืมเอากำแพงล่องหนออก พี่ริต้าก็เสี่ยงตายไปดิตั้งหลายประตูแล้วประตูนี้ก็เข้าไม่ได้ปะโถ โทษคนสร้าง map ค่ะ โทษคนสร้าง map เลยค่ะ โหเขาโหเขาพังทำลายประตูกันมาแทบตายนะฮะ <laughs> นี่นะคะ อันนี้น่าจะใกล้ถึงแล้วหรอ กระโดดลงไปได้เลยใช่ปะกระโดดลงไปเลยจ้า ถึงแล้ว แล้วลงไปยังไงเอ่ย อะไรอ่ะ คือลงไปยังไงอ่ะ เนี่ยเหรอโทมัสบอกพี่ริต้าอยากรู้ไหมคะทำไมตอบประตูที่ เก้าสิบเก้า พี่ริต้าคิดตั้งแต่แรกแล้วว่ามันเป็นประตู เก้าสิบเก้า เพราะมันใกล้ถึงแล้วไง เพราะอันนี้คือประตูที่ร้อยและอันนั้นต้องเป็น เก้าสิบเก้า ไม่อยากรู้ค่ะ เพราะมันใกล้ถึงค่ะ แต่คือเล่นตายทุกประตูเลยอะเอาจริงไอประตู เก้าสิบเก้า พี่ริต้าเห็นมีคนเข้าไปก็ตาย ก็ก็ก็งงเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วตอนแรกพี่ริต้าเข้าไปก็เข้าไม่ได้วินเทอร์เข้าไปทุกประตูแล้วค่ะ ตายทุกประตู อะไรอ่ะนี่คืออะไรอ่ะ ทุกคนเรามาดูตรงนี้กัน น้ำขิงชอบกินไก่เปล่าชอบกินค่ะ อันนี้อะไรอ่ะ โชคดีนะโทมัสจาเดจูกาอาฮูลาเจนาโอภาษาสเปนใช่ไหมโทมัสตุยแล้ว แน่ทำไรกันทำไรอ่ะ น้องนี่กำลังตีกันอยู่เหรอน้องๆโดนัทยังมีรูไหมงับ เอาอันนึงค่ะ มีการต่อแถวกันด้วยนะ นั่นอะไรอ่ะ นี่พิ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 ธภัณฑ์พี่ลิต้าเหรอเนี่ย อ๋อใช่พิพิธภัณฑ์จริงๆด้วย น้ำเย็นมากค่ะพี่ลิต้า อ๋อ อันนี้คือพิพิธภัณฑ์พี่ลิต้านั่นเอง โอ้โห น้องนี่หาทำหาคิดเวอร์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพิพิธภัณฑ์ น้องบอกว่าพี่ลิต้าต้องโชว์พิพิธภัณฑ์ก่อนค่ะ ให้ครบด้วย เอาสามร้อยชิ้นค่ะ พี่ลิต้าทุกคนมาดูหลังๆว่าพี่ฮะ อะไร อะไร ไหนไหนไหนอ๋อ คือมันยังไม่หมดเหรอ อ๋อ มีตรงนั้นอยู่เหรอ เอ๊ะ หรือว่าไง เอ๊ะ หรืออะไร ดูอะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ Pastel School Tower by Thomas Kitcat คืออะไรอ่ะ คือ คือหอคอยนี้เหรอ หรือว่าไง Coming soon เหรอ หรือว่าไง อันนี้คือ spoil เหรอ คืออะไร อ๋อ coming soon นะคะ นี่เป็น spoil ไว้ก่อนนะคะว่า Pastel School Tower by Thomas Kitcat เนี่ยจะมาในไม่ช้านี้นะคะน้องๆ โอเค แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่คือทางลัดเหรอ เอ้า เราเล่นกันมาตั้งนานเนาะนี่คือทาง <laughs> สร้างว่าพิพิธภัณฑ์พี่ลิตาอยู่แค่นี้เองดูสิ อ้าวทำไมพิพิธภัณฑ์มันมีเพิ่มอ่ะ เหมือนตอนแรกมันไม่มีเลย หรือตอนแรกมันมี อันนี้เป็นพี่ลิต้ากับมินี่อ่านหนังสือนะคะ และนี่ก็เป็นพี่ลิต้ากับใครอ่ะ ไม่รู้ว่าคือใคร มันจะหลวดก็มีแค่นี้นี่ พี่ลิต้าชมหมดยังคะ ชมหมดแล้วค่ะ น้องบอกว่าตอบประตู เก้าสิบเก้า เพราะว่า มาดูนี่ค่ะ โอเค มันมีเหตุผลของมันด้วยเหรอว่าทำไมต้องเป็นประตู เก้าสิบเก้า ไหน เพราะอะไรคะ นี่วันนี้พี่ลิต้าจะเข้าใจอะไรบ้างหรือเปล่าคะเนี่ย แล้วสรุปพี่ลิต้าต้องไปไหนเนี่ย น้องบอกนี่ค่ะ ไหนอะ มันไปได้เหรอ เดี๋ยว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 อันนี้คืออะไรเนี่ย โอ้ นี่มันลึกลับซับซ้อนยิ่งกว่าทะเลทรายซาฮาราอีกนะเนี่ย แล้วนี่คือไปไปยูวินตรงนี้ยังไงอะอ๋อ เราต้องขึ้นบันไดอะเหรอ โอ้โห น้องบอกคำตอบอยู่ที่นี่ซ่อนรหัสไว้นะ โอ้ย แต่ตอนแรกเข้าไม่ได้ พี่ลิต้าคิดว่าไป เก้าสิบเก้า ตั้งแต่แรกแล้ว แล้วใครเอาประตูไปกั้นไว้ โอ้ยน้อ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 ยโอ้ย เราเข้าไปกันนะปิดคลิป ปิดคลิปเลย นี่นะคะ บันไดอยู่ฝั่งนู้น เราไปที่ปิดคลิปฝั่งนู้นกันเถอะ พอแล้ว อ้าวบันไดขึ้นไม่ได้อีก อะไรวะเนี่ย เอาขึ้นได้แล้ว โอ้ เบิดคำสีวาวนะ อ่ะยูวินนะคะ เราปิดคลิปตรงยูวินนี่ก็ได้มาน้องๆส่วนหนึ่งทยอยออกไปแล้วนะคะ เพราะหัวร้อนไม่ไหวแล้วนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะ ทุกคนสำหรับการมาเล่นแมปหอคอยสีรุ้งนะคะ ใน Obby Creator นั่นเองนะคะ กับ FC นะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่าหัวร้อนมากๆ หัวร้อนจริงๆนะคะ กลไกปริศนาเยอะไปหมดเลยนะคะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็ช่วยกดไลค์แล้วกด subscribe นะคะ กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจพี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะ ฝาก ไอ จี ด้วยนะคะ rita underscore kitcat แล้วก็ TikTok rita underscore kitcat นะ เพื่อที่จะติดตามข่าวสารนะคะว่าพี่ริต้าเล่นกี่โมงทาง Story ไอ จี จะได้เข้ามาเล่นพร้อมกันแบบนี้นะคะ โอเคค่ะงั้นสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย